ใครเอ่ย เป็นคนออกมาเนอะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ตุ๊บเลย โอ้ย ขนลุก ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันขนลุกงี้วะ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ยเสียงโคตรยาวเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะมีใครได้ยินไหม เฮ้ยเมื่อกี้มีใครได้ยินไหมคอมเมนต์บอกหน่อยคุณผู้ชม มีใครได้ยินไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเวิ้งว้าง เวิ้งว้างชิบหายเลย เมื่อกี้เสียงเหมือนมีอะไรวิ่งบนหลังคาเมื่อกี้มีใครได้ยินไหม ได้ยินคอมเมนต์ได้ยินให้หน่อย เมื่อกี้เมื่อตอนที่ผมมาจอดรถ เหมือนมีแสง แสงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแสงอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแสงไฟไกลๆคุณผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่าแสงไฟอะไร เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว ได้ยินครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขนลุกว่ะ ได้ยินมีคนได้ยินเพียบเลย ยัดแค่เฮ้ยขนลุก กูยังไม่กล้าเข้าบ้านเลยเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาใครวะ เดี๋ยวคนไหมครับ จะคนไหม เงาใครอะ เมื่อกี้ผมเห็นเงาใครยืนอยู่ตรงนี้มีใครเห็นไหม สวัสดีครับคุณหนึ่ง มากขอบคุณมากครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยหลอนว่ะ เมื่อกี้ผมเห็นมันมีใครยืนอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย ขนลุก ถ้าเป็นคนออกมานะครับ ขออนุญาตเด้อไม่ได้มารบกวนเด้อ สองร้อยสิบสามท่านแชร์หน่อย เสียงเดิน เฮ้ย มีเสียงเดินรอบเลยวะ โอ้ยขนลุก ต้นอะไรเนี่ย น้ำนิ้ว เดี๋ยวเราสำรวจรอบๆก่อนนะผมกลัวมีแบบมีคนมามั่วเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เห็นค่ะเฮ้ยมีคนเห็นเพียบเลยอะ เฮ้ยอย่าบอกนะเฮียมีใครโดนฆ่าหมกเฮ้ยนี่นี่ อะไรวะ มันมีคนโดนฆ่ามาหมกนี่ปะวะ ทำไมมีเสือมีเสื้อผ้า เฮ้ย ยิดโด เฮ้ย ใครอะ โอ้ เฮ้ย เสียงดังมาจากในบ้าน มีใครได้ยินไหม ทุกคน โอ้ยแม่งโคตรร้อนเลยวะอยู่คนเดียวนะ โอ้ย เฮีย หืม เฮ้ยขนลุก ขนลุกมาก มีใครอยู่ไหมครับ เมื่อกี้ใครเอ่ยเมื่อกี้ที่เป็นเงาเงาใครเอ่ยถ้าเป็นคนออกมาเนอะ สวัสดีน้องหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดี ลูกหนึ่งไม่ได้ เจอกันนานขอบคุณมากครับผมระวังนะขอบคุณมากครับเงา เงาพี่เงามีคนเห็นเห็นเพียบเลยวะ เฮ้ย เดี๋ยวขออนุญาตสำรวจรอบๆก่อนนะผมกลัวมีคนนะครับคนมาเล่นยาหรือมามั่วสุมนะครับนะผมกลัวอย่างนี้จริงๆเพราะผมมาคนเดียวเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว พอผมจอดลงรถปุ๊บผมก็ เตรียมไลฟ์สดเลยไง เฮ้ยร้อน ไปไป เห็นคือเห็นเจอคือเจอนะครับทุกคนนะ โอเค เราเคลียร์เรียบร้อยนะครับรอบรอบรอบไม่มีใครนะครับนะเฮ้ยนี่มีบ่อน้ำเหรอ โอเค เราเคลียร์รอบๆนะครับไม่มีใครนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ เฮ้ยร้อน สวัสดีสองร้อยหกสิบท่านนะครับเข้ามาแล้วนะครับขอท่านละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเราได้เฮ้ยเดี๋ยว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  หน้าใครวะหน้าใครอยู่ในนั้นน่ะ โอ้ยเหี้ย เมื่อกี้มีหน้าคนตรงหน้าต่างคุณทุกคน เฮ้ย เหี้ย ข ไป หนูเห็นเหมือนคน ด้วยล่ะใช่เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรวะ เสียงอะไร เฮ้ยมันเสียงมันดังมาจากในบ้านคุณทุกคน อุ้ย เฮียเขียนวะ เมื่อกี้มีใครได้ยินไหม ถ้าได้ยินพิมพ์ได้ยินให้หน่อย เฮ้ย แชร์ไปครับแชร์ให้คนมาอยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยคนหลอนเลยวะ โอ้โห เฮ้ย อุ้ย เฮ้ยอะไรนะ ผมเห็นเหรอเดี๋ยว ผมผมเห็นมีคน อะไร แบบบ้านเหรอสวัสดีครับพี่หนึ่งหายไปนานขอบคุณมากครับหนูเห็นเหมือนคนด้วยมีใครได้ยินไหมเมื่อกี้ ได้ยินโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขนลุกโอ้ยคุณผู้ชมขนโคตรลุกเลย ต้องบอกอย่างนี้ ขนลุกมาก เนี่ยพอเดินเข้าไปบนบริเวณบ้านนะขนแม่งลุกเลยผมบอกงี้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮียใครเดินตามกูมา นั่นไง เฮ้ย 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 อุ้ยมันเหมือนมีเสียงคนเดินรอบเลย ผมเห็น ผมเห็นคล้ายๆ ขาคนเดินอยู่ข้างบน เชี่ย ผมดูไลฟ์ในทีวีเลยแชร์ให้แล้วขอบคุณมากครับได้ยิน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยผมรู้สึกเลยนะพอผมเดินเข้าไปเนี่ยขนผมแม่งลุกตลอดเลยคุณผู้ชมทุกคน แล้วเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าไปรอบแรกเนี่ยผมเฮ้ยนั่นไงเงาใครวะเฮ้ยถอยก่อนก่อน เงาใครวะ โอ้ย เฮ้ยทำไมมันหลอนจังอะ เฮ้ย เฮีย มีคนอยู่ไหมอะ ขอชัวร์ๆมีคนอยู่ไหมเอ่ย ถ้าเป็นคนไม่ได้รบกวนเนอะ มาแค่ไลฟ์สดถ่าย ความบันเทิงให้คนได้เห็น สิ่งลี้ลับโลกหลังความตาย เฉยๆไปดูเลยครับใจเย็นพี่ เพราะว่า ใจเย็นๆเพราะว่า เอาตรงนะหลอนเหมือนกันนะ อีหลอนวะเฮ้ย เฮ้ย เสียงใครตามวะ เสียงเป็นคนเดินเลยอะ พี่หนึ่ง ขึ้นไปดูเลยครับโอ้ย คนทางบ้านก็พูดได้สิ เดี๋ยวจะเอ๋ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับเฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ย เชี่ย โอ้ เฮ้ย เสียงเดินรอบเลยครับ สวัสดีค่ะคุณหนึ่งขอบคุณมากครับ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าผมมาคนเดียว แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเหมือนเงาอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้านบนนะครับแล้วบ้านตรงนี้มันเป็นทรงที่แปลกมากๆโอ้ โอเคเดี๋ยวเราลุยกันต่อ เขา เขาใช้หน้าต่างเป็นฝาบ้าน ใช้หน้าต่างเป็นฝาบ้านไม่เป็นไรครับอย่าใช้ฝาโลงก็แล้วกันนะครับโอ้ยขนลุก ขนลุก คือแล้วลักษณะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยตกใจเดี๋ยว อะไรแดงๆวะ นึกว่าคนนอนตกใจหมด มีใครอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมครับ ขออนุญาตเนอะ ขออนุญาตขึ้นไปเด้อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ ตอนที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมเห็นเหมือนมีเงาใครก็ไม่รู้คุณผู้ชม อยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลงก่อนลงก่อนลงก่อน เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนมีใครก็ไม่รู้ มา เดินตรงบริเวณเนี้ย คือได้ยินเป็นเสียงเลยอะแต่ไม่รู้ว่าคนดูจะได้ยินหรือเปล่านะ เฮ้ย ก็ยิ่ง ไม่เอาฝาโลงเว้ย โอ้ย โคตรร้อนเลย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้ชมครับ แป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมเห็นมีแสงไฟ แป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมเห็นมีแสงไฟ ไฟแดงๆเห็นไหมเห็นไหมแป๊บนึง ผมเห็นมีแสงไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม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  แสงไฟไกลๆเลย ผมไม่รู้ว่าแสงไฟอะไร คุณผู้ชม เห็นไหม เฮ้ย เดี๋ยว แสงไฟลอยมาแป๊บนึงนะ เฮ้ย เฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเงาใครวะ เฮ้ยขนลุก เดี๋ยว เฮ้ยเสียงอะไรอะ ทุกคนได้ยินไหมเสียงมันมารอบเลย แป๊บนึงนะแสงอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมแสงไฟเหมือนเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะแสงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือผมซูมสุดแล้วนะนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยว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 เงียบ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  เงียบเงียบ เฮ้ยหายไปไหนอะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยแสงอะไรก็ไม่รู้ทุกคน หายไปแล้ว หายไปแล้ว มีใครเห็นไหม ผมพยายามส่องหาอยู่เมื่อกี้มันมีเสียงปุ๊บแล้วแสงมันมาพอแสงมาปุ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ พอแสงมาปุ๊บผมรีบปิดไฟเลย เป็นแสงจุดเล็กๆใช่ครับ มันแสงคือคือถ้ากล้องมันจะเห็นอย่างนั้นแต่ถ้าถ้าอย่างผมอย่างผมเนี่ยเห็นชัดมาก จัดการยังไงล่ะครับ ดูดิ จัดการยังไงล่ะ โอ้ยไม่ใช่หาย มันเป็นแสงเรื่อยๆเลยนี่เห็นไหมเห็นไหม แวบๆหายหายแวบๆหายหาย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้การแล้วครับคุณผู้ชม ท้าเลยพี่หนึ่งโอ้ย โคตรร้อนเลยมันหายไปแล้ว มันหายไปเหรอ พี่หนึ่งจัดการเลยแสงไฟเล็กๆไง เห็นหายไปแล้วเป็นแสงจุดเล็กๆผมอยากไปกับพี่โอ้ย เดี๋ยว เสียงเมื่อกี้เสียงแม่งดังในบ้านนะคุณผู้ชมได้ยินไหม โอ้ยแม่งโคตรหลอนเลยวะ น้ำลายเหนียวคอเลยคือผมระแวงแสงแล้วตอนนี้คุณผู้ชม แป๊บนึงนะผมขอดับไฟก่อนผมจะลอบหานะ ขออนุญาตนะครับ บ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมเห็นไหมมาแล้ว ไฟสีส้มละเลื่อละเลื่อ เฮ้ย เดี๋ยว มันไฟตรงบ่อปะวะ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มันมีบ่อ เฮ้ยเสียงเดินรอบเลยวะ โอ้ยขนลุก ขนลุก เล่าประวัติหน่อยมาไม่ทัน แวบๆตามไปดูสิโอ้โหมันโคตรมืดเลยอะ เฮ้ย แป๊บนึง เห็นไหมเห็นไหมมาอีกแล้ว เฮ้ยกระพริบกระพริบ กระพริบกระพริบ กระพริบ หายไปไหนวะ เฮ้ย โอ้ขนลุก นึกนึกกระพริบอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ โอเค โอเค แม่งได้เรื่องเลย เสียงมาเพียบ โคตรร้อนเลย เป็นคลิปไลฟ์สดนะครับ โหโคตรระแวงเลยคุณผู้ชมตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เสียงมันมาตรงแสงอะเมื่อกี้ มีใครได้ยินไหมอะ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวขึ้นบ้านกันดีก่อนดีกว่า ยังไม่ได้ขึ้นบ้านเลย โอ้โห โคตรร้อนเลย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม อ้าว เฮ้ย อันนี้เป็นเศษเหมือน เฮ้ยเดี๋ยว เหมือน เหมือนยาเสพติดปะวะมีคนมามั่วสุมปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือลักษณะมันเหมือนมีคนเฮ้ยเดี๋ยว เรียกใครวะ ฮะ เฮ้ย อุ้ยหลอน เฮ้ย รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยแล้วครับเพราะมันเหมือนมันเหมือนมีมีคนมามั่วสุม ฮะอะไรเนี่ยเศษอะไรไฟไหม้ เหมือนมีคนจรมาอยู่ดูดีๆ พี่ ใช่พี่เหมือนคนเล่นยา เฮ้ยจัดหนักๆเลย บรรยากาศแบบนี้ตั้งกล้องโอเคครับอยากรู้อยากพิสูจน์หน่อยครับจัดไประวังด้วยเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมันเหมือน ตรงนี้เดี๋ยวก่อนผมรู้สึกไม่ปลอดภัยนะเพราะว่าอย่างถ้าเป็นผีเนี่ย มันไม่เท่าไหร่นะแต่มันรู้สึกมันเหมือน เหมือนเป็นที่มั่วสุมอะหรือเปล่า เฮ้ยมีคราบ เฮ้ยคุณผู้ชม เชี่ยคราบเลือด มีคราบเลือด เฮ้ยเดี๋ยว มีคราบ เฮ้ยมันจะบินช่องจะบินปะวะ มันมีคราบเลือดอะเดี๋ยวก่อนขอลงก่อนแป๊บนึงเชื่อรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย เพราะว่าตอนที่ผมเข้ามาผมเห็นเหมือนมีเงาใครก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ตรงบริเวณนู้นแล้วพอขึ้นไปมันมีคราบเลือดอะ ไป ไปอะไรไม่ถึงอาทิตย์อะไรเนี่ย ไม่ค่อยปลอดภัยเลย มีคราบเลือดด้วย อย่างหลอนใช่ครับ หนูได้ยินเสียงเหมือนคน อะไรเนี่ย เยี่ยวชวนคนด้วยเอ้ย ได้เห็น ฝาขวดยังใหม่ มันเป็น มันเป็นผีมั่วสุมเฮ้ย ระวังคนเล่นยานี่แหละสิ่งที่ผมต้องเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเสียงเดินรอบเลยวะ ใครวะ ใครอะ ฮะ เฮ้ย เหี้ยขนลุกเฮ้ยมันมีคราบเลือดด้วย ไปดูตรงที่เห็นเงา เฮ้ย อุ้ย ไม่ไหวครับครับโคตรร้อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตขออนุญาตก่อนรู้สึกไม่ค่อยดีเลยตั้งแต่ตอนที่ผมเห็นคราบเลือด ตั้งแต่ตอนที่เห็นเศษอุปกรณ์นะครับผมไม่รู้ว่าจะมีคนมาแอบมั่วสุมหรือเปล่าแล้วถ้าเขามาทำร้ายร่างกายไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นเลยนะ ขนลุกดูดิ ขนลุกสู้เลย ผมว่าคนเล่นยา คนเล่นยาน่ากลัวกว่าผีใช่ครับ พี่มีทีมงาน ไหมครับ พี่มาป้าป้าคนเดียวครับไม่มีทีมงานครับ คนหรือผีว่างานนี้ตาหนึ่งระวังด้วยโหต้องระวังเลยขอบขอบคุณมากเลยเพราะว่ามันมีอุปกรณ์แล้วมันมีคราบเลือดมันมีเลือดอะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขออนุญาตขออนุญาต save ก่อนนะทุกคนทุกคนครับขออนุญาต save ก่อนเด้อ อย่าว่ากันนะครับ